ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้ทูลถามพระองค์ท่านดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา หากว่าเรานี้ ยังมีความอยากอยู่ในตัวของเรา ความอยากในเรานั้น จะสร้างปัญหา สร้างเหตุอะไรให้กับเราบ้างเจ้าคะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาแสดงธรรมตอบ ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย ความอยากนั้น ทำให้เราอยู่ไม่เป็นสุข ความอยากนั้น ทำให้เราต้องดิ้นรน ขวนขวาย ทำให้จิตใจของเรานั้น มีแต่ความ เร่าร้อนเป็นทุกข์ทรมาน เมื่อเรา เกิดความอยาก ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้ว จิตใจ ก็จะแสวงหาหนทาง ที่จะได้สิ่งนั้นมา ครอบครอง ถ้าเกิดว่าเราเกิดความอยากที่จะไม่ให้มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปเช่น ถ้าเกิดว่าเราเจอกับความทุกข์ เราก็อยากให้ความทุกข์นั้นรีบๆหายไป ก็จะทำให้เรา ดิ้นรนเร่าร้อนอีก ที่จะทำให้ สิ่งเหล่านั้น หายไปจากเรา ดิ้นรนเพื่อให้ได้มา ดิ้นรนเพื่อให้หายไป ความอยาก ที่กล่าวมาทั้งสองอยากนี้ ก็รวมมาเป็น กองไฟ ที่จะทำให้เรานั้น อยู่ไม่ติด ทำให้จิตของเรา ดิ้นอยู่ตลอดเวลา ไหนจะคิด ว่าจะทำยังไงให้ได้มา ไหนจะคิด ให้จะทำยังไงให้มันหมดไปหายไป คิดไปต่างๆนานา เมื่อจิตว้าวุ่น ก็เกิดความวุ่นวายสับสนขึ้นมา เมื่อเกิดความวุ่นวายสับสนขึ้นมา ก็เลยไม่มีสติ ไม่มีปัญญา ทำอะไรไป ก็ทำด้วยความไม่มีสติ เมื่อไม่มีสติระลึกรู้ไม่มีปัญญา ก็มักจะทำแต่ในสิ่งที่ ผิดพลาดออกไป เมื่อทำสิ่งที่ผิดพลาดไป ผลของการกระทำนั้น ก็จะส่งผลมา สู่ตนให้ต้องเป็นทุกข์ พระยาธรรมเอ๋ย ความอยาก ทำให้เราทุกข์ตั้งแต่อยาก ทุกข์เมื่อได้มา ทุกข์เมื่อมันหายไป ทุกข์ทุกตอนเลยลูกเอ๋ย ทุกข์เมื่อได้มา ก็อยากให้อยู่อย่างนั้น เมื่อมันไม่อยู่อย่างนั้นก็เป็นทุกข์ บางทีเมื่อได้มาแล้วก็อยากให้มันหายหายไป หมดหมดไปผ่านไป ก็เลยทำให้เป็นทุกข์อีก ความอยาก เป็นเพื่อนที่ไม่ดีเลยลูกเอ๋ย เป็นเพื่อนที่นำพาให้เรา ต้องดิ้นรนต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ อยู่ตลอดเวลา บางคน อยากได้ เงินทองมาก ก็เลยไปทำวิธีต่างๆเพื่อให้ได้มา ไปหลอกลวงคนอื่นบ้าง ไปปล้นไปจี้บ้าง ไปทำในสิ่งที่ไม่สุจริต เพื่อให้ได้เงินทองมา พอได้มา ก็ใช้แต่ความอยากจัดสรร อยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามาอีก ชีวิตก็เลยมีแต่ ความดิ้นรนเล่าร้อน มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลยลูกเอ๋ย เมื่อตนอยาก จนทำผิดในสิ่งที่ดี จนละเมิดต่อกฎแห่งกรรม กรรมนั้นก็ตีกลับมา สู่ตน บางคน อยากจะได้คนรักคนนั้นคนนี้คนนู้น ทั้งที่ตนก็มีคู่อยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยดิ้นรนให้ได้มา พอได้มาครอบครองก็งั้นๆแหละ แต่ตนได้สร้างกรรม กับครอบครัว ทำให้ครอบครัวแตกแยก ทำให้ มี กรรมติดตนอยู่ ชีวิตที่ดำรงอยู่ ก็มีแต่ความทุกข์ เมื่อครั้งชีวิตหลังความตาย ก็ต้องตกนรกชดใช้กรรม กว่าจะกลับมาเกิดใหม่ได้ ก็ต้องกลับมา ชดใช้อีก บางคน อยากได้บ้าน จึงไปกู้หนี้ยืมสิน ดิ้นรนขวนขวายทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้มา แต่เมื่อได้มาแล้ว ตนก็ต้องไปนั่งรับผิดชอบ ในสิ่งทั้งหลายที่ตน ทำไปเพราะความอยากเหล่านั้น ต้องไปนั่งรับผิดชอบ เรื่องนั้นมาเรื่องนี้มา ตนจึงเดือดร้อนอยู่ตลอดเลยเพราะใช้ความอยาก นำพาให้ทำบางคน อยากจะได้รถ ก็เลยพยายามที่จะกู้หนี้ยืมสิน ไปซื้อมา ท้ายที่สุด ตนก็ต้องเดือดร้อนเพราะสิ่ง ที่ตนนั้นอยากทำ พระยาธรรมเอ๋ย ความอยากนั้น ทำให้ บุคคลที่มีความอยาก เป็นทุกข์เร่าร้อน ดิ้นรน อยู่ตลอดเวลา อย่าว่าแต่อยากอะไรเลยลูกเอ๋ย แค่อยากกินอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ยังต้องดิ้นรนไปแสวงหามา ถ้าเรากินไปตามมี เรากินไปตาม เหตุและปัจจัย เราก็ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องวิ่งไปหา แต่ถ้าเกิดเราอยากกินสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็ต้องดิ้นรนไป แพงแค่ไหน ก็ต้องซื้อมา ความอยาก ทำให้ตนนั้นเป็นทุกข์ได้ แม้แต่เรื่องเล็กๆจนถึงเรื่องใหญ่ๆความเดือดร้อนย่อมมี อยู่ในตัวของลูกนั้น อยู่เสมอ หากลูกนั้นยังใช้ความอยากเป็นที่ตั้ง แม้แต่ อยากจะทำความดีก็ตามลูกเอ๋ย ถ้าใช้ความอยาก ในการทำก็จะอยากที่จะทำให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ทั้งที่ไม่ดูกำลังของตนเลย ว่ากำลังของตนนั้น จะถึงหรือเปล่า ดิ้นรนทำเอาความอยากเป็นที่ตั้ง ท้ายที่สุดก็สร้างแต่เหตุของทุกข์ให้แก่ตน ทำความดีไป ก็ไม่ได้ความดีเพราะใช้ความอยาก เป็นที่ตั้งแห่งการทำ ทำความดีไป ก็ได้แต่ ความทุกข์กลับคืนมาลูกเอ๋ย บางคน ทุกข์คนเดียวไม่พอ ยังเผื่อแผ่ความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นด้วย พระยาธรรมเอ๋ย หากว่าเรานี้ใช้ความอยากเป็นที่ตั้งนั้น ย่อมทำให้เรา เกิดความทุกข์ได้มากมาย เช่นบางคน อยากจะ ปฏิบัติให้ตนนั้นเข้าถึงความพ้นทุกข์มาก ก็เลยใช้ความอยาก ในการปฏิบัติ เร่งเร่งทำ อยากจะสงบอยากจะพ้น อยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ใช้ความอยากเป็นที่ตั้ง ก็เลยนั่งสมาธิไป อยากเห็นไป ก็เลยไม่เห็นเลย ก็เลยไม่ได้ แม้แต่ ความสงบ บางคน ปฏิบัติไป อยากจะพ้นมากๆใช้ความอยาก เป็นที่ตั้ง ก็เลยทำให้ หาอะไรไม่เจอ พระยาธรรมเอ๋ย ความอยากนั้น ก็เป็นสิ่ง ที่ทำให้เราว้าวุ่นในจิตใจ ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไป ด้วยความอยาก จะทำให้จิตใจเรา ว้าวุ่น เหมือนน้ำใสๆ ที่เอาไม้ไปโคน จนมัน ขุ่นพอมันขุ่นแล้วก็เลยมองหา อะไรไม่เจอ พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรานั้นใช้ความอยาก ก็จะทำให้เรานั้น มืดมนสับสน ทำอะไรไปด้วยสิ่งที่ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา ท้ายที่สุดตน ก็จะมีแต่ ความทุกข์ความเร่าร้อน ความอยาก จึงไม่ควรมีอยู่ในเรา ความอยากนั้น จึงไม่ควรนำมาใช้ จงทำทุกสิ่งทุกอย่าง ตามมีตามเหตุสมควรเถิดลูก ถ้าเรา ไม่ต้องใช้ความอยาก ในการนำพาทำไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ทำตามเหตุ ตามปัจจัยสมควรที่มีอยู่ เราก็จะไม่ต้องพลอยทุกข์ พลอยกังวล ดิ้นรนเร่าร้อน ถ้าเกิดว่าเรา จะทำบ้านสักหลังหนึ่ง ทำไปตามเหตุที่มีอยู่ สั่งสมเงิน จนพอแล้วค่อยทำก็ได้ เราก็จะไม่ต้องทุกข์ ถ้าเกิดว่าเรานั้น อยากจะได้คันหนึ่ง เราก็ค่อยสั่งสมเงิน ดูเหตุปัจจัยสมควรว่า พอจะซื้อได้แล้วและไม่เดือดร้อนในภายหลัง เราก็ค่อยซื้อก็ได้ ความอยากนั้น หากเราไม่มี เรา ก็จะไม่ทุกข์ การทำความดีก็เหมือนกัน หากว่าเรานั้น ทำความดีไป ด้วยเหตุด้วยปัจจัยสมควร ตามพละกำลังที่เรามีอยู่ เราก็จะทำไป อย่างมีความสุข และไม่เอาความทุกข์จากความอยากนั้น ไปฝากผู้อื่นด้วยลูกเอ๋ย การที่ทำสิ่งใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ควรทำตามเหตุปัจจัย อย่าใช้ความอยากเป็นที่ตั้ง ลูกนั้นจะได้ไม่ดิ้นรนไม่เป็นทุกข์ไม่เร่าร้อนลูกเอ๋ย จง ฝึกฝนจิตแห่งตน ให้ เข้าถึง ความพอดี ความเป็นกลางกลาง รู้จักปล่อยวาง วางเฉยกับสิ่งทั้งหลาย อย่าเอาความอยาก มาเป็นผู้นำเลยลูกเอ๋ยเพราะว่ามันจะเป็น ผู้นำที่นำแต่ ความเดือดร้อนมาให้เราทั้งนั้นเลย ความทุกข์จากการที่มาจาก ความอยากนั้น มีเช่นที่กล่าวมานี้แหละลูกเอ๋ย จงฝึกฝนด้วยตนเอง จงฝึกสังเกต ที่ตนเอง แล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนความอยากนั้นให้ลดน้อยถอยลง ให้เหลืออยู่นิดหน่อยแล้วก็ให้มันหมดไปเถิดลูกนั้นจะได้ไม่ต้องทุกข์เพราะความอยากนั้น อีกต่อไป
สาธุ